แน่ๆพี่บัวข่าวว่าบ้านเราเล็กไปไหมอ่ะ
เออ ก็ไม่นี่ เราก็อยู่กันได้นี่
เล็ก
เอ้า
บิ๊กบอยเป็นลูกรักบิ๊กบอยต้องได้บ้านใหญ่กว่านี้สิดูอย่างพี่โอโมสิมาแป๊บเดียวได้อะไรตั้งเยอะแยะบิ๊กบอยจะไม่ยอมน้อยหน้าเด็ดขาด
เดี๋ยวนี้บิ๊กบอยกลายเป็นเด็กขี้อิจฉาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วเนี่ย
มาไม่ได้อิจฉาสักหน่อยเขาเรียกว่าทวงสิทธิ์ที่ควรจะได้ตาหากล่ะดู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 สิมันใหญ่โตอะไรขนาดนั้นน่ะเราเป็นได้แค่ซอกขี้เปียกแค่นั้นเองไม่ยุติธรรมบิ๊กบอยไม่ยอมไม่แน่ เอาขี้ไปเลยยี่ยี่ยี่บ้านนี้สกปรกเหม็นมากมากวายอีแบะ ใช่สิเรามันเก่าไปแล้วโอ้เป็นอะไรหรอหนูน้อยพี่บอยอยากได้บ้านสวยๆแบบพี่โอโม่บ้างโอ้ ทำใจเถอะนะทุกอย่างต้องมีการเปลี่ยนแปลงดูอย่างพี่สิยังขนสวยสวยเก๋กว่าก่อนเลยปูฮู บิ๊กบอยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแม่ก็ต้องเบื่อเป็นธรรมดาอยู่แล้วนี่ยังดีนะที่เขาอยู่ในซอกสเตเดียมน่ะและแล้วแล้วเองทำอะไรอ่ะบิ๊กบอยไม่อยากหายใจเราแกมันเก่าไปแล้วไม่มีการอัปเดตแกมันเก่าไปแล้ว โอ๊ย โอ๊ยไอเป็ดปากเสีย โอ้ว้าวบ้านหลังใหม่ของบิ๊กบอยน่ารักฟรุ้งฟริ้งที่สุดสวยกว่าบ้านพี่โอโมตั้งเยอะฮ่า <laughs> ไปอวดพี่โอโมดีกว่าเน่เน่พี่โอโมบิ๊กบอยจะบอกว่าบ้านบิ๊กบอยเสร็จแล้วเป็นหินอ่อนเคลือบสีแวววับทางขึ้นเหล็กวิ่งว่างด้วยล่ะอ้อไม่ต้องอิจฉาหรอกนะเพราะว่าบิ๊กบอยอนุญาตให้พี่โอโมไปเที่ยวเล่นได้ตามสบายเลยแต่บ้านพี่ทำจากเหล็กอย่างดีทั้งหลังไม่ใช่แค่หินอ่อนราคาถูกแบบบิ๊กบอยหรอก ไม่ใช่แค่หินอ่อนราคาถูกไม่ใช่แค่หินอ่อนราคาถูก
บิ๊กบอยจะไปไหนอะ
บิ๊กบอยไม่อยากหายใจอีกต่อไปแล้ว
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม ARK Survival Evolved อีกเช่นเคยค่ะ และในวันนี้เนี่ยก็มีสัตว์อัปเดตขึ้นมาใหม่ สอง ชนิดด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น Penguin สุดซ่า Kairuku นะคะ หรือว่าจะเป็นปลาฟันเหยินอย่างเจ้า Angler ค่ะ และนอกจากจะมีสัตว์ใหม่แล้วนะคะ เจ้าสัตว์ สอง ชนิดนี้เนี่ยยังให้วัตถุดิบชนิดใหม่อีกค่ะ อย่างออร์แกนิกโพลิเมอร์นะคะที่สามารถใช้แทนโพลิเมอร์ได้ หรือว่าจะเป็น Angler Gel ค่ะ ที่เราสามารถเอามาจุดกับไฟนะคะ แล้วไฟก็จะเป็นสีฟ้า ว้าว พูดแล้วก็อยากจะไปจับเจ้านี่แล้วใช่ไหมล่ะ นี่ยังไม่หมดนะคะ ยังมีป้อมปืนขนาดเล็ก แล้วก็ยังมีที่ทำลายหินอีกด้วย โอ้โห วันนี้อัปเดตมาเต็มๆเลยนะคะ อันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวแป้งจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปจับเจ้า Angler ก่อนดีกว่า ไปกันเลย
แม่จะไปจริงๆเหรอ ตัวนั้นมันร้ายกาจมากเลยนะ
จอนรอแม่ตรงนี้ลูก ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของแม่เอง เอาเลยค่ะ วันนี้เนี่ยเราจะไปจับเจ้า Angler กันแล้วนะคะ ซึ่งเจ้า Angler เนี่ยเขาบอกว่ามันอยู่ในน้ำลึกมากๆ แล้วก็สังเกตมันได้ง่ายๆโดยการมองที่ไฟบนหัวมันนะคะ วันนี้ใครจะไปกับแม่จ๊ะ
เออไม่ไม่เอาอ่ะผมไม่อยากไป พี่เรามาวีศูนย์ตายไปแล้ว ใครไปกับแม่ทุกคนก็ตายหมดนั่นแหละ วันนี้ชาละวันท้องเสียครับแม่
นี่จะไม่มีใครไปเลยหรือไง
ผมเอง ลาก่อนนะวีวี ขอให้แกปลอดภัยใช่แล้วเจอกันนะ บนสวรรค์
ไม่น่าเลย เมื่อวานเพิ่งกินข้าวกันแท้ๆ
ไอ้พวกปากเสียฉันยังไม่ตายสักหน่อย
พอลงมาใต้ทะเลแล้วนะคะ ความรู้สึกขนลุกก็ยังอยู่ค่ะ ไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรบ้าง ข้างล่างนี่ตอนนี้มีโมซาซอร์นะคะ มีเนสซี่ มีปลาฉลาม แล้วก็มีปลาโลมา ทั้งสามตัวสี่ตัวนี้เนี่ยก็ทำให้เราสยองมากพอแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยยังเพิ่มเจ้า Angler มาอีก ไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหน เห็นเขาบอกว่าสังเกตง่ายๆนะคะว่ามันจะคล้ายๆกับไข่มุกค่ะ เห็นไข่มุกแวววับข้างล่างแบบนั้นนะคะ ถ้าเราเห็นไข่มุกแบบว่าแวววับอยู่เหนือน้ำเนี่ย ใช่เลยต้องเป็นมันแน่ๆ
แม่หนูกลัวเรากลับบ้านกันดีไหม
ไม่ได้หรอกวี ลูกไม่อยากได้ไฟสีน้ำเงินเหรอจ๊ะ
ไม่อะ
เอาในรูปเนี่ยมันดูตัวใหญ่น่าดูเลยนะ ไม่รู้ว่ามันจะตัวใหญ่เหมือนที่แป้งเห็นหรือเปล่านะคะ โอ้โห ก้อนหินโขดหินนี่ใหญ่มาก นึกว่าเป็นมันซะอีก เดี๋ยวเราลองวนแถวนี้ดูก่อน อืม ในแผนที่เขาก็บอกว่าพิกัดอยู่แถวๆนี้นะ อยู่บริเวณขอบขอบแถวบ้านแป้งพอดีเลย
เราอยู่ตรงนี้
วันนี้โคตรโชคดีเลยอะไม่เจอตัวอะไรเลย หุย หุย
เอ๊ะ นั่นมนุษย์นี่
ใช่หรือเปล่าอะ
กำลังหิวพอดีเลย
เฮ้ยใช่ โอ้โหโชคดีมาก ตอนนี้เราต้องไปหาที่จอดเจ้าวีก่อนนะคะ โอ้โห ข้างหน้านั่นอะไรอะเนสซี่เหรอ ไม่รู้ล่ะ ตอนนี้เราจะไปที่โขดหินกันก่อนค่ะ นี่ในซอกนี้พอดีเลย วีรอแม่ตรงนี้นะลูก
ไม่เอาอ่ะ หนูกลัว เอาหนูไปด้วยได้ไหมเดี๋ยวหนูจะช่วยกัดมันเอง
ไม่ได้ลูกแม่จะจับมัน
งั้นหนูจะหนีออกจากบ้าน
เอาล่ะเตรียมอาวุธกันก่อนเลย ตอนนี้แป้งเอากระสุนมาทั้งหมดหนึ่งร้อยนัดนะคะ หายไปไหนเนี่ย เมื่อกี้ยังเห็น โอ้โห ตัวอะไรอะ โอ้โห โมซาซอสีแดง วีช่วยแม่ด้วย วี อยู่ไหนลูก ช่วยแม่ด้วย เฮ้ย เข้ารูก่อน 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 เข้ารู อ้าว วีหาย วี วีหายไปไหนอะ โอ้โห
ลูกของแกไม่อยู่แล้ว มาเป็นอาหารของฉันเถอะ เนื้อแกคงอร่อยนะยำเล็บเล็บ
และตอนนี้นะคะเราก็ได้เจอกับสิ่งที่เราตามหาแล้วค่ะ โอ้โห ตัวเป็นๆ สีสันสวยงามด้วย
เอ๊ะที่นี่ที่ไหนนะ
มา มาให้จับซะดีๆ ถึงวีจะหายไปแล้ววันนี้เราก็ต้องได้ยานพาหนะอันใหม่นะคะ มาเลยเด็กดี เอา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 จะหนีไปไหนมานี่ก่อนโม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 หุยดูเหมือนมันจะหนีนะคะเฮ้ทำไมมันถึงไม่โจมตีเราเลยเนี่ยแปลกมาก
แกว่าไงนะ
โอ้โหยา ยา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  ยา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 
ปล่อยลุงไปเถอะนะหนูนะ
ไม่ได้หรอกลุงวันนี้ลุงต้องไปของหนูให้ได้
ไอ้หนูนี่มันทะลึ่งจริงๆลุงเป็นปลานะ
ลุงนี่คิดลึกไปปะเนี่ยลุงหลับสักทีดีเนี่ยหูยหลายลูกแล้วนะอ๋อ เรียบร้อยเรียบร้อย โอ้โหยตัวมันเล็กกระปิ๋วเดียวเองนะเนี่ย อือหือหน้ามันช่างน่าเกลียดจริงๆจมูกบานด้วย <laughs> ฟันก็เหยินด้วยนะคะนี่แหละที่แป้งบอกว่าไฟมันจะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะคะจริงๆถ้าเราฆ่ามันเนี่ยเราก็จะได้เป็นเมือกเมือกของมันค่ะซึ่งเมือกเมือกของมันเนี่ยสามารถเอาไปทำเป็นไฟสีฟ้าได้โอ้ยดูหางมันดิเหมือนต้นไม้กินคนเลยอ่ะหืมน่าเกลียดสิ้นดีจริงๆเลยนะเนี่ยดูใต้ท้องมันสิ หยาบกร้านมาก
มันไม่ได้หยาบกร้านครับมันเหี่ยว
ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวแม่ซื้อครีมบำรุงให้แล้วเราจะขึ้นไปนั่งมันยังไงวะเนี่ยตัวเล็กกระเปียกขนาดนี้ไหนลองดูสิ เทียบขนาดไซส์อ๋อก็ได้อยู่นะเดี๋ยวเรามายัดยากันเลยดีกว่าค่ะรอให้มันหิวก่อน
ไว้เดี๋ยวผมหิวเมื่อไรแล้วมาเจอกันอีกทีนะครับ
ตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาการให้อาหารแล้วค่ะเมื่อกี้เนี่ยแป้งมองผิดไปนิดนึงนะคะว่าไอ้กลมๆเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยมันคือตามันเว้ยไม่ใช่รูจมูก <laughs> เอาล่ะให้อาหารกันเลยดีกว่าตอนนี้ก็อาหารก็ลดไปประมาณเกือบครึ่งหนึ่งแล้วนะคะว้าวว้าวว้าว กินใหญ่เลยดูสิ อือหือ
ยำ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 อร่อยใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย
แต่จริงๆแล้วนะคะถ้าอยากให้เร็วจริงๆเนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยชอบกินอาหารที่ทำมาจากไข่ของเพนกวินมากเลยค่ะแต่ว่าจะให้หาไข่เพนกวินได้ยังไงล่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยแป้งยังไม่ได้จับเพนกวินเลยนะคะหลังจากจับเจ้าตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ภูเขาหิมะกันค่ะดูซิว่าจะมีเพนกวินเยอะหรือเปล่าอยากจะเห็นเหมือนกันนะเพราะเขาบอกว่ามีทั้งตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่ด้วยนะคะโถอุตส่าห์รอตั้งนานได้มาแค่ครึ่งเดียวเองนะคะสงสัยเนี่ยเราจะต้องรออีกนานเลยล่ะขี้งกจริงๆเลยให้อีกนิดก็ไม่ได้เนาะไอ้บ้าเอ้ยไอ้เหยินตอนนี้ใกล้แล้วค่ะตื่นเต้นมากๆเลยอยากจะขี่จนตัวสั่นแล้วเนี่ยเร็วหน่อยลูกโอเคเรียบร้อยหูยรอตั้งนานนะเนี่ยตั้งชื่อว่าอะไรดีตั้งชื่อว่าพี่เหยินแล้วกันนะโอ้โหพี่เหยินสุดยอดเลยดูดิ เหยินของจริงเลยค่ะโหเป็นยังไงบ้างพี่เหยินดูสิจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใส่อันนี้แล้วนะคะเดี๋ยวลองเอาออกสิ อือหือ สว่างจ้าเลยไหนลองขี่ดูหน่อยซึ่งพี่เหยินนี้นะคะก็ไม่ต้องใช้ที่ขี่เลยค่ะก็สามารถที่จะพาเราไปได้ทุกที่เลยแถมยังทำให้พื้นดินเนี่ยสว่างอีกด้วยนะคะ ดูสิ เอาล่ะ ตอนนี้เนี่ยก็ถึงเวลาที่แป้งเนี่ยจะพาพี่เหยินนะคะ ไปตามล่าพี่เหยินตัวอื่นๆค่ะ แล้วเราเนี่ยจะเอาเมือกของมันนะคะ มาทำเป็นหลอดไฟสีฟ้ากัน
นั่นตัวอะไรอ่ะ เราตามไปดูดีไหม พี่พี่ไปดัดฟันร้านไหนมา ฮ่าฮ่าฮ่านั่นดี เหยินชะมัดคลิปพี่ทำไมแหว่งแหว่งด้วยอ่ะ หรือว่าจะเป็นชนะตูฮ่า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 
ไม่เคยมีใครว่าเผ่าพันธุ์ฉันนะตายดีสักคนอ้า
ฉันมาดูแล้ว
ถึงพี่จะเลือดน้อยแต่พี่ก็สู้สุดใจนะเว้ย เอาละฉลามบุกงามงามงามตายไปซะไอ้หลามแกแกอย่าเอาไฟมาลนตาฉันได้ไหมฉันรู้สึกร้อนแสบร้อนกลางอก
อือหือ ไม่เบาเลยไม่เบาเลย สุดยอด เฮ้ย พี่เหยินมั่นใจเหรอว่าเพื่อนพี่อยู่แถวนี้อ่ะ ดูเหมือนว่าแถวนี้มันลึกเกินไปหรือเปล่า ฮะ
ไม่หรอกเพื่อนพี่อยู่แถวนี้พี่จำได้แถวนี้นี่ถิ่นพี่เลยนะ
ไม่เห็นจะมีสักตัวเลยเนี่ย มีแต่อะไรก็ไม่รู้ ดูมันยาวๆนะ น่าจะเป็นเนสซี่หรือเปล่าพี่
อืมเชื่อมือพี่นะพี่พาน้องไปได้แน่นอนนั่นไงพี่เจอแล้ว
ไหนอะพี่
นี่มันไข่มุกดีวะ พี่ขอโทษ
พี่เหยิน ถ้าไม่เจอก็ไม่ต้องแล้วมั้ง ว้า โอ้โห เจอพอดีเลย เอาไงดี
สู้สิครับ
เอาเหยินเพื่อนรักสบายดีหรือเปล่า
เลเวลเท่าไหร่ก็ไม่รู้ โอ้โห ตัวนี้สีสวยกว่าพี่เหยินอีก มันจะหนีแล้ว มันจะหนีแล้ว เอามัน เอามันพี่ โอ้โห เหมือนมันแบบว่า ลอยน้ำทำไมก็ไม่รู้นะ ดูดิ ดูดิ มันลอยน้ำหนีเรา ตามกัดมัน พี่เหยินเล็งให้มันแม่นๆหน่อย อืม โอเค มา มาลองดูของกันนะคะ นี่ไง โอ้โห ได้ทั้งห้าสิบอันแน่ ถึงเวลาไปทำไฟสีฟ้ากันแล้วค่ะ ว่าแต่พี่เหยิน นี่ นี่เราอยู่กันที่ไหนเนี่ย
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ไหวมามั่วๆ
แล้วเราจะกลับบ้านกันได้ไหมเนี่ย
ก็ไม่รู้สิ
กลับมาแล้วจ้า ทุกคน
วีนายเป็นอะไรอ่ะ
นายดูแก่ไปเยอะเลยนะ
ใช่ใช่ใช
นายเหนื่อยเกินไปหรื่อเปล่า
พวกเราเป็นห่วงนะ
นี่พวกแกแกล้งโง่ใช่ไหม
พอตกกลางคืนแล้วนะคะ พี่เหยินเนี่ยก็จะเรืองแสงแบบสวยงามมากๆเลย ตอนนี้เนี่ยแป้งได้พาเพื่อนๆมาที่เกาะสวรรค์หรรษากันแล้วค่ะ และในโซนหิมะนี้นะคะ ก็จะมีเจ้า Penguin เต็มไปหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ไหนนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะจับกันสักสามตัวเลย แล้วแป้งเนี่ยก็ได้ตั้งคบไฟนะคะ ที่ทำมาจากเมือกของพี่เหยินเรียบร้อยแล้วค่ะ ดูสิ อื้อหื อไฟก็จะออกมาเป็นสีฟ้าแบบนี้นะคะ ความรู้สึกเหมือนอยู่ใต้ทะเลเลยเนาะ อุปกรณ์การจับเจ้าเพนกวินนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถใช้ธนูธรรมดาก็ได้ค่ะ เหตุที่เราใช้ธนูธรรมดาเนี่ย เพราะว่าเจ้า crossbow เนี่ยมันจะมีพลังแรงเกินไปนะคะ เลือดของเจ้าเพนกวินเนี่ยมันมีน้อยนิดกระติดริดเองนะคะ หรือว่าจะเป็นไม้หน้าสามก็ได้ค่ะ จะทุบให้ตายไปข้างหนึ่งเลยก็ไม่ว่ากันค่ะ แต่แป้งคิดว่าแป้งใช้ธนูดีกว่านะ เริ่มกันเลย เอาตัวไหนดี เดี๋ยวขอสำรวจเลเวลก่อนนะคะ อยากได้ตัวเลเวลเยอะๆ อืม อุ๊ย ตัวนี้ละกัน เจ็ดสิบกว่า นี่ เจ้าเพนกวินนี้นะคะ บอกไว้ก่อนเลยว่ามันเป็นสัตว์ที่เป็นมิตรมากๆค่ะ แต่ว่าการเป็นมิตรของมันเนี่ย ก็เลยทำให้มันไม่ต่อสู้เลยนะคะ ทำไมไม่สลบอีกอะ โอ้โห ธนูปักหลังเต็มไปหมดเลย เฮ้ย อย่าตายนะลูก โอ้โห ธนู
โอ๊ยธนูปากเจ็บจุงเบย โอ๊ยเจ็บจังเลยเพื่อนช่วยฉันหน่อย ไม่เอาอ่ะฉันขอไปหลบอยู่ที่กำแพงดีกว่า อุ้ย
หูย มันปากเยอะมากเลย แป้งกลัวมันตายอ่ะ จะตายไหมเนี่ย อีก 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 อีกหน่อย อีกหน่อย
อุ้ยฉันขอไปหลบกำแพงได้ไหมเออหลบกำแพงนี่แหละดีที่สุดแล้วเพื่อน
อ้าว ตายเลย โอ้ย เพนกวินที่รัก เอาล่ะ ไม่เป็นไร เอาโพลิเมอร์ก็ได้ <laughs> ดูสิ ตอนนี้เพนกวินหงออยู่ที่กำแพงหมดเลยนะคะ จริงๆเขาบอกว่าการที่จะจับเพนกวินได้เนี่ย จะต้องยิงไปนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เลือดมันเพิ่มนิดนึง คือเลือดมันน้อยมากๆเลย ถ้าสมมติว่าเวลาเรายิงไปเนี่ย แล้ว damage มันเยอะเกินไปอ่ะ มันจะทำให้มันตายก่อนเหมือนเมื่อกี้เนี่ยฮะ โอ้ย จับยากมากเลยเนี่ย โอ้ เรียบร้อยกว่าจะได้ เฮ้ย เลื่อนมันเท่าไหร่เนี่ย สี่ร้อยห้าสิบหก อื้อหือ ยิงแทบตาย เอาละค่ะ ตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะรอให้มันหิวรัวๆเลยนะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยดูดิ หิวเร็วมากเลยอะ รอก่อน รอก่อน ซึ่งเจ้านกเพนกวินนะคะ ก็จะชอบกินเนื้อตามปกติค่ะ เอาล่ะ กินเข้าไปเยอะๆนะ โอ้โห หิวเร็วมากๆ แล้วก็กินเร็วด้วยนะคะ กินไม่ทันหิวแล้วเนี่ยดูสิ อื้อหือ วันนี้เนี่ยตอนแรกกะว่าจะทำให้เป็นแบบมินเนี่ยนเลยนะคะ สามตัวมีบ๊อบ เควิน แล้วก็สตัวนะคะ แต่ว่าไม่ไหวละ ตัวเดียวก็พอแล้วเนี่ย <laughs> เอาล่ะ เร็วๆลูก รีบๆกิน ดูเพื่อนๆของมันนะคะ
เฮ้ย มันโดนจับแล้วว่ะ ดีนะพวกเรามาอยู่ห่างๆก่อน เฮ้ย แกไปอยู่ทำไมข้างในก้อนหินน่ะ ข้างในนี่เย็นดีนะเพื่อน
หูยรวดเร็วมากๆจริงๆแล้วเนี่ยถามว่ามันจับยากไหมมันยากตรงที่เรายิงธนูเนี่ยแหละค่ะเรียบร้อยนะคะได้มาแล้วค่ะตอนนี้จะตั้งชื่อว่าบ๊อบนะคะและแถบด้านล่างของ Penguin นี้นะคะนั่นก็คือช่วงเวลาการเจริญเติบโตนั่นเองค่ะที่แป้งจับมาตัวบ๊อบเนี่ยก็เป็น baby อยู่เลยก็คงต้องรอเต็มหลอดนะคะกว่ามันจะโตมาบ๊อบวันนี้แม่จะพาบ๊อบไปว่ายน้ำนะลูก
ได้ครับ
เอาล่ะค่อยๆมาอุ๊ยไข่ใครอะ มา ตามแม่มาเร็ว เอาล่ะจะพาบ๊อบลงมาว่ายน้ำนะคะ Penguin เนี่ยเขาบอกว่ามันว่ายน้ำเร็วมากๆเลยนะ บ๊อบลงมาเร็วโอ้โห ดูสิ ว่ายเร็วมากอือหือ มานี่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  บ๊อบฉลามบ๊อบอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหตอนนี้ฉลามบุกแล้วเนี่ยไอ้บ๊อบไม่ต้องยุ่งเลยอี Penguin ออน จับก็ยากยังจะมาสลันหน้าอีกเดี๋ยวแป้งต้องค่ายตัวนี้ก่อนนะคะโอ้โหฉลามกัดเจ็บไปปะเนี่ย โอ้โหน่าจะเป็นเพราะอุณหภูมิที่หนาวด้วยอืมเรียบร้อย ตอนนี้ก็เลือดไหลจกๆเลยนะคะ เฮ้ยไอ้บ๊อบอยู่ไหน ขึ้นมานี่เลยไอ้ Penguin ไม่มีประโยชน์เกือบตายแล้วเนี่ยมานี่เลยสลอนหน้าขึ้นมา อยู่ไหน
กำลังมาครับ นี่แน่ผมมาแล้วแม่ครับ
บ๊อบรู้ไหมว่าแกทำให้แม่เกือบตายเนี่ย
ผมไม่ได้ทำอะไรสักหน่อยแม่ไปยุ่งกับปลาฉลามทำไม
ก็มันจะกินเองนั่นแหละไอ้บ๊อบ
ปลาบู่ไม่เกี่ยวนะครับมันเป็นเพื่อนไม่ใช่ศัตรู
ลงไปว่ายให้มันกินอีกรอบไปไอ้เซอร์
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับรายการโดโดไดเรกอีกเช่นเคยวันนี้ผมมีสินค้ามานำเสนอนั่นก็คือแชมพูสระผมสลวยสวยเก๋ดุจดั่งทองและนี่คือตัวอย่างของผู้ที่ทดลองใช้ก่อนใช้และหลังใช้
โอ้โหสาวตึม
อย่าลืมนะครับคิดจะขนสลวยสวยเก๋คิดถึงโดโดไดเรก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 
อุ๊ยน่าสนใจมากเลย วันนี้มีเดทกับพี่ก้านกล้วยซะด้วย ลองดูดีกว่า
ว้ายอีโดโดไหนบอกขนสลวยสวยเก๋ดุจดั่งทองไงทำไมกลายเป็นหญิงย้อยฝอยฟูเป็นหมูหยองแบบนี้นี่ฉันเป็นช้างนะไม่ใช่โดโดยักษ์อีนกเวน สำหรับวันนี้นะคะแป้งบ๊อบและก็พี่เหยินนะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพราะว่าอีบ๊อบเนี่ยสู้อะไรไม่ได้เลยนะคะเลี้ยงไว้น่ารักน่ารักอย่างเดียวเอาล่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
เจอกันใหม่คลิปหน้านะจุ๊บจุ๊บอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แม่ด้วยนะใช่